มาแล้ว
บันนิน
ไปท้องไปท้อง
พี่ถ่ายน้ำเลยดิพี่
ไปท้องลบก่อน
ท้อง
ใหญ่มากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูว่า ดูว่าแล้ว
ไอ้ดูโอ้โห
เฮ้ยไปใหญ่ไปใหญ่อุ้ยดึง ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวมือขึ้นเออขึ้น
ไปกัน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ปล่อยปล่อยปล่อยลอกเบาๆเออให้มันลากไประวังมันโดนต่อเออปล่อยไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้โบโดเออ เหี้ยยิบไปว่ะ ไอ้เหี้ยไอ้ก็ พอยัง เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เออเนยเอาขึ้นเอาขึ้น เอาลำมาดิใจเอาลำมาดิเอาลำ
ลงพี่
ลากลากลากขึ้นลากขึ้นโบ้ลากขึ้นลากขึ้นอย่าดึงขึ้นเดี๋ยวเบ็ดขาด ดึงขึ้นดึงขึ้นไงอย่าลากขึ้นดึงขึ้นเออ เออแล้วก็เข้าตะลิ่งก็ เออ
โอ้ตัวใหญ่เลยว่ะตัวใหญ่ด้วยว่ะ